สร้างความกดดันให้กับรถเหล็กได้หรือไม่
เขาเจอเหล็กเกรดดีครับวันนี้ เป็นเหล็กคุณภาพนะครับ
คู่นี้ต่อกันสองปอนด์ครับแดงนี่ร้อยสามสิบนะน้ำเงินนี่ร้อยสามสิบสองครับ แล้วก็เมื่อเช้ารถเหล็กมาลดหนึ่งปอนด์นะครับ ในขณะที่นวพลก็ลดหนึ่งปอนด์กับอีกจุดสี่นะครับ
ไม่มีปัญหานะครับลดปอนด์กว่าๆต่อยเที่ยงคืนครึ่ง
มาไม่ทราบ
ตัดปัญหาเรื่องน้ำหนัก
ไม่ทราบว่าคุณชายอามจังนี่อยู่มุมไหนนะ นี่ถือว่าเป็นเป็นแฟนคลับเป็นกลุ่มคนรักมวยนะครับ
ครับยกแรกระวังตัวแจอยู่ครับ
ท่านต้องจับตาดูดีๆนะครับ
โอ้
โอ้โห เข้าโยนครับ ถ้าที่ไม่จับตาดูดีเดี๋ยวไม่ได้ดูช็อตเด็ดครับ
พี่เปียกดูสังเกตที่ ตาสัญลักษณ์ของรถเหล็กนะ มายี่ห้อหัวกะโหลกนะ
ก็ขอบคุณแล้วก็ชื่นชมทีมงานจ้าวทะเลทองครับ มาไกลจริงๆครับ แต่ว่ามาแบบคุณภาพครับ
นี่เก่งเจอเก่งนะครับคู่นี้เขาจัดพิเศษจริงๆจัดแบบคัดแล้วคัดอีก
คู่ต่อไปก็เป็นทางด้านของ บุญเพ็งหีบเหล็กกับเขตชัยสสมานชัยนะครับ แล้วก็ไปที่หนุ่มภูสิงห์พยัคฆ์กวิน นะมีประสิทธิภาพกับตามใจชอบส่งท้ายนะครับนี่คือปองดองของท่านสจวุฒิเดชนะครับ
บัวลอยเชิงมวยเทวดา อ่าและก็มี อ่าบุญใหญ่เก้าเก้าเก้ากับเสือใบชอสุรกิจ วันพิฆาตสิทธินายอำเภอราศีกับก้องจุฬาลูกหางว่าว นะ งานนี้ชมฟรีนะชมฟรี วันที่ยี่สิบแปดกุมภาพันธ์ครับ
ยกสองครับ รถเหล็กกับนวพล ต่อกันสองปอนด์ รถเหล็กต่อยร้อยสามสิบ นวพลร้อยสามสิบสอง ดูนะครับว่าสองปอนด์ เมื่อเริ่มสตาร์ทสองยามครึ่ง เป็นยังไง
แดงนี่ซ้อมอยู่เกาะสมุยนะครับส่วนน้ำเงินนี่ซ้อมอยู่สัตหีบนะ ถือว่าหนาพอๆกันนะพี่เปียก
ก็ไม่ได้เปรียบเสียเปรียบกันมากนะครับความใหญ่ความหนา โอ้โห เดี๋ยวศอกตั้งรับไว้ครับไม่งั้นเข้าเข้าหน้า
เดี๋ยวแหกเดี๋ยวแหก
หลงหลวมมาเดี๋ยวก็หงาย
ดูรถเหล็ก ดูมั่นใจเหมือนกันนะ ดูไม่ตกใจครับ การเดินทางถือว่าไม่เป็นอุปสรรคครับ
พูดถึง
ทางด้านของรถเหล็ก นี่ซุ้มของเจ้าทะเลทองครับ
ถ้าจะพูดถึงการ ผ่านศึกลำศึก พอๆกันแล้วครับนวพลอาจจะเหนือกว่าเล็กน้อย แต่ว่าช่วงหลังๆนี่ รถเหล็กนี่เขาฉายแวว ความเป็นเหล็กชั้นดีเลยครับ
ก็ถ้าจำไม่ผิดนะรถเหล็กนี่ไต่เต้าจากมวยรอบปูนเสือในยุคที่หยกเพชร นะเพชรเกษมเป็นแชมป์นะถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ รุ่นนั้นก็มีแลมโบ้ปตพันหกมีตวนเป๋เกียรติคมสิงห์หรือว่าเดอะเบสอุดรด้วยนะ นี่มีฉมวกทองสอยุพินดาถ้าผมจำไม่ผิดนะรุ่นนั้นนะ
เอารักษาสุขภาพดูแลตัวก็ค่อนข้างดีนะครับ รถเหล็ก ต่อยทุกครั้ง เจ็บทุกครั้ง และเฉพาะที่ช่องเจ็ดนั้น คว้ารางวัลดุเดือด ประจำสัปดาห์มามากมาย
ถือว่าใบประกาศนี่เต็มตู้ นะทั้งถ้วยรางวัลทั้งเหรียญโอ้เยอะแยะมากมายครับทางด้านของรถเหล็ก
เล่นนะ นี่จะตีหน้าผากันแล้วนะครับ สะบัดด้วยศอก ถึงอาวุธแล้วนะครับ ถึงอาวุธแล้วครับยกสอง
ยังมีหมัดซ้ายรบกวนครับทางด้านของนวพล พยายามที่จะแหวก เปิดกราดครับทางด้านของนวพล
นี่เป็นช่วงเวลาที่วัดจังหวะนะครับ ถามกันด้วยอาวุธวัดจังหวะ หมดยกสองยกหน้าของจริงครับท่าน
ครับช่วงพักยกก็มีรายการมวยดีๆครับแนะนำให้บรรดาแฟนพันธุ์แท้ได้รับทราบกัน ศึกมวยมันสถานวังหินครับที่เวทีมวยชั่วคราวตลาดไทยวังหินครับ บริหารงานโดยคุณแม่สุนีอินฉัตร ซึ่งตลาดไทยวัง
รายการวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคมที่ยโสธรครับเทคนิคมหาวิทยาลัยเทคนิคก็ใหญ่ครับ ก็มีซีอุยสอสรัญชัยเจอกับลูกเสือสอสมหมายด้วยนี่โอ้โหสุบาอี้สอระวิวัน เจอกับฟ้านิมิตหมวดรันสารคามเพชรยโส หมวดรันสารคามเดิมพันกับยอดมนุษย์เพชรโพทอง โอ้พร้อมมวยดีเต็มรายการแล้วครับมีมวยย้อนยุคด้วยสายลมเกียรตินอกคอยิมเจอโชคฤาษีอตระกูลวงครับกรรมการจากช่องเจ็ดสีครับที่เทคนิคยโสธรครับ
ติดตามชมนะครับ ยี่สิบเอ็ด
ยี่สิบเอ็ด
มีนา
ครับ
ยกสามครับจับตาดูยกนี้ครับรถเหล็กกับนวพล
ก็ดูรูปร่างนี่ปาด
ดูเลยนะครับ
ปาดหัวตัวเท่าครับ
อ่าจับตาดูให้ดีครับ
แต่ว่าความหนา
ใครโดนอะไรเข้าไปจะเห็นกันจะจะ
โอ้โหดูครับแต่ละดอกออกมาหนักแรงทุกลูกทุกจังหวะ เอา จับล็อกไม่ของรถเหล็ก
ศอกอันคมกริบของนวพล กับเข่าอันเหนียวแน่นทะลุทะลวงของรถเหล็ก อัดกันแล้วครับ โอ้โหยัดไส้ครับ ศอกนำร่องก่อนนะครับแล้วตียัดไส้ โดนแล้วครับ
แล้วไม่ยอมปล่อยด้วยครับ ของ
อ่า อ่า ตี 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 ตีตี โอ้ระวังครับระวัง ระวังครับ
ธนวัฒน์วงศาศาสตร์ครับ
เขตเขตปลอดอาวุธเขตทหารอย่าไปยุ่งกับพี่เขา
รถเหล็ก รถเหล็กนี่เริ่มเริ่มเดินเบียดเดินอัดเข้ามาแล้วครับ ทุกอาวุธแล้วนะครับ
หนักหนักเน้นเน้นจะจะ แต่ว่าใครเจ๋งกว่าต้องดูกันต่อ ใครเจ๋งครับ ยัดไส้ ศอกสั้น ทัดทัดมาลายัดไส้คืนแล้วนะครับรถเหล็ก
เปิดบูแล้วครับนวพล แต่ยังยังไม่มีโอกาสได้ใช้ศอกครับพี่เปียก
โอ้โห ดูครับ ไม่ดูไม่ดูคู่นี้เสียดายแย่
ร้อยสามสิบร้อยสามสิบสองครับต่อกันสองปอนด์ บนเวทีนี่เป็นธนวัฒน์วงศาศาสตร์ครับ คนละหมัด
ดูนะครับ ศอกสั้น โอ้โหแทงกระเด้งเลยครับ
แม่คู่นี้เสียดายคุณแม่สุนีไม่ได้ดูนะ
ไปพักผ่อนแล้วไปพักผ่อนซะแล้วครับไม่งั้นเสียตังค์อีกครับ
เสียดายครับ
ดูนะครับ มา มาเลย เดี๋ยวก็รู้แล้วว่า ใครปล้ำถึงใครปล้ำไม่ถึง ไม่งั้นตีท้องทะลุ
โอ้โห เอาแล้วครับ แม่ ถือว่าใน
ปล้ำไม่ถึงก็ยุบแล้วครับ
ในนี่ประมาณ สี่สิบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แน่นอน ยกสาม
ไม่มีหยุดครับ สมราคาคู่เอก มาซ้ายของนวพลเจอแข้งขวาเอาแล้วครับ ใส่ เข้าไป สู้เขาลูก สู้เขาลูก
ถือว่า
ปรบมือให้หน่อยพี่น้องครับ
หนึ่งโหลพอดี
สิบสองเข็มครับ อะไรจะขนาดดาดอะไรจะขนาดนั้นครับวันนี้
ถ้ามีแอตาซินนี่หกพันแล้วนะครับ
ก็
อายุเอ้ย
กลับแล้ว
ลืมอยู่ไหนอายุเอ้ย ไปแล้วอ่ะ ไอ้
สูตรสาครครับ
ไปก็ไปบอกด้วยอ่ะดูกันต่อ รถเหล็กกับนวพล ดูนะครับ ล็อกเหนียวแน่น
ยกที่สี่แล้ว นวพลสาดแข้งซ้ายต่อซ้าย
เจอหมัดเจอหมัด แข้งเจอแข้งเข่าเจอเข่า ศอกเจอศอก
รถเหล็ก
แลกกันแล้วครับ แลกกันแล้ว
เดินหน้าอย่างเดียวตีจับ
เชือกครับ ระวังระวัง อุ้ยพัดมาระ วังครับระวัง ระวังแทงกลับ
ล็อก รถเหล็กล็อกเข่าอาชีพอยู่แล้ว
แทงต่ำสามสองเหี่ยวไม่เอาครับ ออกสูงดีกว่าครับ เหี่ยวต่ำไม่ชอบครับ
โอ้ยคู่นี้เปิดเดือด
แยกอีกไป แยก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 ปล่อยมือปล่อยมือ
เดือดเดือดแล้วครับ
ดุเดือดแล้วนะครับดุเดือดแล้ว รถเหล็กเดินทิ่มเข้าไปครับ ถีบยันไว้นวพล
ดูให้รถเหล็กเป็นเดินชน
มันต้องอย่างนี้ครับ
เชือกทะเลาะตลอด
มันต้องอย่างนี้ครับ
โอ้
มันถึงจะเข้า
ย
ฉีกทุกความมัน
นี่ครับ คนนี้ยังชัดอยู่
ถึงใจได้อารมณ์ครับ
เสือตัดอีกแม่กำลังเตีย โอ้โห ไม่มีใครโอ้ย
อ้าว
โอ้โห
คุณแม่สุนีอยู่ไหนครับ แม่นีอยู่ไหนไม่มี
คุณแม่สีนี้ไม่อยู่ แต่ว่าส
ไม่มี ส่งผู้แทนมาได้
สจวุฒิรงค์เสียตายยังอยู่
ยังอยู่
เออ
เสียตายศรีสะเกษก็ยังอยู่ ไม่ดู
ไม่มีครับ
ไม่ดูเสียหายเลยนะครับถ้าไม่ได้ดูคู่นี้
ไม่มี เอาดิถีบ รถเหล็กเข้ามา ล็อก
ระวังเชือกระวังเชือก
ศอก
ศอกสั้น
คืน
โอ้โห นี่ ไม่ทราบว่ากินเหล็กกินไหนมาจากไหนนะครับ ยังไม่มีใครแตก
โอ้
ยังไม่มีใครบวม
ย
ยังมีแค่โน
โอ้
โนคนละเล็กคนละน้
ขอความกรุณาพี่น้องแฟนมวยกรุณาอย่าฉายแสงเข้ามาใส่นักมวยนะครับ โอ้โหอันตรายครับอันตรายครับ เข้าตาแล้วตาบอดเลยนะ
ดูนะครับ ต้องปรบมือให้นะครับแตกแล้วครับ นวพลแตกแล้วครับหันซ้าย แตกแล้วจ้า
ไม่เคยยอมโอ้โห
ได้เลือดไปได้เลือดไปอีกแล้ว
ตีเข้าไป
สิบสองคน ปรบมือด้วยครับปรบมือด้วยหน่อย ปรบมือด้วย
จริงครับจากเกาะสมุยสุราษฎร์ธานี
ก็ดีแล้วครับ
มาแบบหลงทางด้วยครับไปลงสกลนครก่อน
ข้าม ข้ามน้ำข้ามเขาขึ้นเรือบินผิดผิดจังหวัดอีก
เออ เออขึ้นจากสกลมาลงอุบลอีกรอบหนึ่ง
ดี ดีไม่ลงเชียงใหม่นะ
ก็ธรรมดาแล้วครับเขาอยู่แต่เรือครับพอขึ้นเรือบินเลยไปไม่ถูกครับ
อ่า
หลงครับ
นิดอ่ะยกสุดท้ายครับ เข้มข้นจริงๆนะครับ
ดูครับ ชอบรถเหล็กก็เชียร์มุมแดงครับชอบนวพลก็เชียร์มุมน้ำเงิน
นี่เกินเกินคุ้มนะครับกับ
มาวัน
ค่าดูมวยวันนี้
วันนี้ทีมถ่ายทำครับช่างพจน์โฟโต้ครับของชมรมสยามไพศาลนะครับทีมงานที่เรามา
มาน้ำ มีช็อตน้ำมาเดี๋ยวมี super slow ให้ดูครับ
อุ้ยเข่าใน
เข้าในครับนวพล
รถเหล็กโต้
หลบไม่ได้ครับ
แต่เป็นที่การันตีนะครับว่าเขาเริ่มเป็นเหล็กมีคุณภาพเหล็กชั้นดีตั้งแต่ต่อยเบอร์เก้า นวพลก็ สุดยอดแล้วนะครับ
ยกสุดท้ายครับโอ้โห
เก่งเก่งเก่ง เก่งเจอเก่ง
มาค่อยๆเสียบนะครับดังจึ๊กเลยครับ ขวาของรถเหล็กครับเมื่อสักครู่ครับ
เนื้อแหละครับ
ดอกเดียว เน้นเน้นเน้นเนื้อครับ
เม็ดเดียวเหมือนจะปิดเกมเลยครับ แม่เม็ดสุดท้ายนี่ ถ้าเป็น super slow นะคุณเอ๋ย บึ้บเข้าไป ยอมแล้วนะครับอ่ะ มองตารู้ใจกันแล้วนะครับท่านทั้งหลาย
น้ำใจนักกีฬาครับ รู้แพ้รู้ชนะรู้อภัย
มีแผลแตกที่หางคิ้วด้านซ้ายด้วยครับนวพล นี่สู้กัน เรียกว่าไม่มีที่ติแล้วนะครับ เต็มเหยียดเต็มเหนียว สำหรับการทำศึกคราวนี้ ทั้งนี้ก็เพื่อท่านผู้ชม ซึ่งเป็นแฟนพันธุ์แท้ของเขา
ถือว่าเต็มที่เลยนะ
จบแล้วครับปรบมือครับปรบมือให้ด้วยครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ
โอ้
กีฬามีแพ้มีชนะครับ
ถือว่าคุณแม่สุนีโชคดีครับไม่ได้ดูคู่นี้ครับ
อยู่ก็เสียตังค์นะครับ
มุมแดงครับ
เจ๊ยงก็แจกเลยนะ
รถเหล็กจ้าวทะเลทองเป็นฝ่ายชนะคะแนนไปครับ